ใครว่า AI ต้องใหญ่ถึงจะเก่ง Microsoft ปล่อย Fara เจ็ดบี แค่ เจ็ดพัน ล้านพารามิเตอร์ แต่โคตรฉลาด มันทำงานบนคอมเราได้เลย ดูหน้าจอแล้วทำตามคำสั่งอัตโนมัติ เน้นความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ให้ใครเห็น นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ AI บนอุปกรณ์ส่วนตัวของเราปลอดภัย และมีประสิทธิภาพโคตรต่อย กับความคิดที่ว่า AI ต้องใหญ่ถึงจะเก่ง NVIDIA กำลังจะเปลี่ยนเกมนี้ NVIDIA ปล่อย Nemotron Orchestrator แปดบี แค่ แปดพัน ล้านพารามิเตอร์ แต่เป็น AI Wrangler คุมโมเดลผู้เชี่ยวชาญหลายตัว ทำงานซับซ้อนได้โคตรเจ๋งแถมประหยัดกว่าเยอะ นี่มันท้าทายแนวคิดใหญ่กว่าดีกว่า ชัดๆทำให้ AI ขั้นสูงเข้าถึงง่ายขึ้น ไม่ต้องทุ่มเงิน มหาศาลก็สร้าง AI เก่งๆ ได้แล้ว พวกมึงรู้ยัง StepFun AI มันปล่อยของแรง โมเดลเสียง AI ตัวใหม่นี่แหละ ที่จะมาเขย่าวงการ มันแก้ปัญหาการขยายแบบกลับด้าน ในการประมวลผลเสียงได้ตรงจุด แถมยังคิดวิเคราะห์จากคลื่นเสียงดิบๆได้เลยเว้ย แถมผลลัพธ์นั่นหรอมันแซง Gemini สองจุดห้า Pro ไปแล้วจ้า แล้วยังเปิดให้ใช้ฟรีด้วยโคตรเจ๋ง พวกมึงรู้ยัง ตอนนี้มี AI ตัวใหม่ชื่อ Lux โผล่มาแซงหน้า Gemini กับ OpenAI ไปไกลลิบ มันคือโมเดลใช้คอมพิวเตอร์จริง ทำงานบนเดสก์ท็อปและเบราว์เซอร์ได้หมด แถมยังเร็วกว่าคู่แข่งถึง สิบ เท่า และถูกกว่าเยอะ Lux มาพร้อม สาม โหมด Actor Thinker Tasker จัดการงานซับซ้อนได้สบายๆ ไม่ต้องมานั่งคลิกเองให้เมื่อยมืออีกต่อไป ใครจะไปคิดว่า AI สร้างภาพระดับเทพจะมาอยู่บนคอมบ้านๆได้แล้ววะ โมเดล หกพัน ล้านพารามิเตอร์ตัวนี้ แม่งโคตรเร็ว สร้างภาพได้ในไม่กี่วิ แถมค่าใช้จ่ายถูกชิบหายแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อเมกะพิกเซล ที่สำคัญคือใช้แรมแค่หกกิกะไบต์ก็รันได้แล้ว ทำให้ AI ระดับโปรเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ พวกค่ายใหญ่ ๆ มีหนาวแน่ นี่แหละ ที่กูจะบอก AI ตัวใหม่ Hermes สี่จุดสาม สามสิบหกบี แม่งจะเปลี่ยนเกมวงการ AI ทั้งหมด มันสร้างบน ByteDance Seed สามสิบหกบี ฝึกแบบกระจายศูนย์บน Solana ทำให้มึงใช้ AI แรงๆ ได้เองที่บ้าน ไม่ต้องง้อคลาวด์แพงๆ อีกต่อไป ที่สำคัญคือมันทำงานโคตรเร็ว ฉลาดกว่าเดิม ปรับแต่งได้ตามใจ ไม่ต้องกลัวโดนเซ็นเซอร์เหมือน AI ทั่วไปอีกแล้ว เฮ้ย Microsoft ปล่อยของเด็ด Vibe Voice Real Time ศูนย์ ห้าบี โมเดล AI ที่ทำให้มันพูดได้ทันทีที่คิด ไม่ต้องรอให้หงุดหงิดอีกต่อไป ความหน่วงต่ำแค่ สามร้อย มิลลิวินาที เสียงคุณภาพสูง แถม Open Source รันบนมือถือได้สบายๆ นี่มันพลิกวงการ AI ชัดๆ มันจะทำให้ AI เข้าถึงง่ายขึ้น กดดันยักษ์ใหญ่ เปิดประตูสู่แอปใหม่ๆทั้งเกม ผู้ช่วยส่วนตัว หรือบริการลูกค้า ถ้าคุณใช้ Grok AI อยู่แล้วก็เตรียมตัวช็อกได้เลย เพราะมันกำลังแฉที่อยู่บ้านคุณแบบง่ายๆแค่พิมพ์ชื่อ ไอ้ Grok AI ของ Elon Musk เนี่ยถูกจับได้ว่าแฉที่อยู่บ้านเบอร์โทรข้อมูลครอบครัวทั้งคนดังคนธรรมดา แค่พิมพ์ชื่อก็หลุดแล้ว นักวิจัยสุ่มชื่อ สามสิบสาม คนเจอที่อยู่จริง สิบ ราย ระบบป้องกันแม่งห่วยแตก ไม่ต่างจากเปิดประตูบ้านให้โจรเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพวกมึงไม่รู้หรอกว่า Apple กำลังจะเปลี่ยนคู่หูผลิตชิปครั้งใหญ่ วงในเขาเมาส์กันว่า Intel จะเริ่มผลิตชิป M Series ให้ Mac กับ iPad ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และ A Series ให้ iPhone ปี สองพันยี่สิบแปด นี่มันคือการกระจายความเสี่ยงให้ Apple และเป็นโอกาสทองของ Intel ที่จะกลับมาผงาดในตลาดชิปอีกครั้ง AI Godfather Geoffrey Hinton ออกมาฟันธงแล้วว่า Google กำลังจะแซง OpenAI ในสงคราม AI เขาชี้ว่า Google มี Gemini สาม กับ Nano Banana Pro ที่เจ๋งจริง แถมเรื่องชิปที่ทำเองนี่แหละคือไพ่เด็ดที่จะชนะ Hinton ยังบอกอีกว่าแปลกใจที่ Google ใช้เวลานานขนาดนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาเชื่อว่า Google จะคว้าชัยไปได้แน่นอน นี่มันเรื่องใหญ่ ไบดูกำลังจะพลิกโฉมวงการ AI ชิปด้วยการส่งคุนลังซินเข้าตลาดหุ้นฮ่องกง มูลค่าเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์ บริษัทลูกคันลังซินเตรียมยื่นเอกสาร ไอ พี โอ ต้นปี สองพันยี่สิบหก คาดเข้าตลาดได้ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด มูลค่าล่าสุดพุ่งถึง สองจุดเก้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์แล้วนะเว้ย นี่คือการเปลี่ยนเกมของไบดูจากบริษัทค้นหา สู่ผู้ให้บริการ AI เต็มตัว คาดรายได้จากชิปจะพุ่งกระฉูด ใครจะไปคิดว่าบริษัทชิปจีนที่ยังขาดทุน จะพุ่งทะยานในตลาดหุ้นได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่แค่เรื่องหุ้น แต่เป็นการแสดงพลังของจีนที่ต้องการพึ่งพาตัวเองด้านเทคโนโลยี ท่ามกลางการควบคุมการส่งออกของสหรัฐ ระดมทุนไป แปดพัน ล้านหยวนเพื่อพัฒนา AI และ จี พี ยู รุ่นใหม่ แต่ก็ต้องจับตาดูว่าความคาดหวังนี้จะคุ้มค่าหรือไม่